สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel SUPERMAY Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยนะครับ Xiaomi Smart Band แปด นะครับ ก็เป็น เอ่อเหมือนกับสายรัดข้อมือนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ อีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับ วันนี้ก็มาถึงเวอร์ชันที่ แปด แล้วของ Xiaomi นะครับ ก็ในตัวของเทคโนโลยีต่างของ Xiaomi เนี่ยก็มีหลาย ๆ อย่างด้วยกันที่ผมใช้อยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นลำโพงอันนี้ใช้ดีมากเลยนะครับ เสียงดีแล้วก็มีหูฟังด้วย นะครับ ก็ใช้อยู่นะครับและหลาย ๆ อย่างของ Xiaomi ก็ จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วก็เขาพัฒนาของเขามาเรื่อยเนาะ แต่วันนี้เราจะมาดูกันที่ตัว Xiaomi Band แปด นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยผมไปร่วมกิจกรรมกับ Mi Pop Run นะครับ Xiaomi Pop Run สองพันยี่สิบสาม มาก็น่าจะเป็นการ ให้ test ตัวนี้แหละครับ เราก็เลยได้มานะครับ เราดูที่สเปคเครื่องกันก่อนนะครับ ก็เป็นตัวที่ แปด ละ จะสังเกตเห็นว่าตัว เขาเรียกกระสวยนะ อันเนี้ยตัวกระสวยของเขาเนี่ยจะจะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ดูที่ด้านข้างกล่องก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเขาบอกว่า ทำอะไรได้บ้างเอ่ย มันมีอะไร เป็น Full AMOLED นะครับ จอก็พัฒนามาแล้วนะ เป็นจอ AMOLED แบบเต็มระบบนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ถึง สิบหก วันนะ ตัว สายรัดข้อมือนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงถัดมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการชาร์จ เออ การชาร์จนี่ก็ ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องถอดสายนะ ในบางรุ่นนะครับ ก็อาจจะเป็นต้องถอดสายแล้วแต่ว่าผมเคยใช้ในตัวที่เป็น ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว หก ตัว เจ็ด ใช้มาแล้วนะครับ ก็ ก็ไม่ต้องถอดนะ มันก็เริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มีโหมดการออกกำลังกายมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ถัดมาทางฝั่งนี้บอกอะไรเรานะครับ ก็เป็นในเรื่องของ ใส่ว่ายน้ำได้นะครับ มันกันน้ำได้ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วก็ Professional ในส่วนของ Workout ในการวิเคราะห์นั่นเอง Analysis นะครับ ถัดมา เป็นเรื่องของเออการ วิเคราะห์การนอนนะครับ Sleep Motion นะครับเอ่อเป็นเรื่องของการวัด ตัวออกซิเจนในเลือดนะครับ แล้วก็ Heart Rate อันนี้อันนี้เหมาะนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ เอ่อเริ่ม มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ก็จะใช้อันนี้วัดได้นะครับ แล้วก็อันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสามารถ ใส่วิ่งตาม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ track หรือว่า ไอเนี่ยไอลู่วิ่งได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยกล่องรอบนี้ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นสีเงาๆนะครับ แล้วก็มีตาโลโก้ Xiaomi ที่เป็นแวบๆอย่างนี้นะครับ เงินๆนอกนั้นก็ดูดีนะครับ คือจริงๆแล้วผมได้มาแล้วแหละ เราก็ลองใส่ดูแล้วแต่ว่ามา รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ในกล่องก็ ไม่มีอะไรมาก จะมีแค่ตัว ตัว band นะครับ แล้วก็ตัวสายชาร์จ เราดูสายชาร์จก่อน สายชาร์จรอบนี้เนี่ยเขาให้มาแบบมินิมอลมากดีเลยนะครับ แปะปึ๊กเป็นแม่เหล็กเข้าไปนะ มี connector อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบกับ ยู เอส บี Type A นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ถัดมาเป็นตัวสายรัดข้อมือแล้วแหละเขาบอกว่าตอนที่เราจะใช้ครั้งแรกเนี่ยให้เรากระตุ้นไฟฟ้านิดนึงมันจะขึ้นมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้นะครับก็เอาเนี้ยแตะเข้าไปซึ่งของผมอะกระตุ้นไปเรียบร้อยละ นะครับ เดี๋ยววิธีใช้การ connect อะไรเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องไป ไปศึกษาด้วยตัวเองอีกทีนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากนะใครที่เคยใช้อยู่นะครับตัวนี้เขาจะเป็นที่ชาร์จนะครับก็แปะเข้าไป ถ้ามันไม่เข้าก็อย่าไปบังคับมันนะเพราะมันคนละขั้วอ่านะครับพอแตะเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้าแบบนี้เลยถ้าเกิดเรากลับอีกด้านนึงมันจะไม่เข้านะครับมันจะดันๆกันเห็นไหมมันจะดันๆมันจะไม่ลงล็อกถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บเป๊ะเลย นะครับ มาดูที่ตัวกระสวยก่อน นะครับนี่ผมได้มาเลย กิบๆเลยนะครับเหมือนมันจะเป็นโลหะนะ เหมือนมันจะเป็นโลหะ นะครับก็ดูดีดูดีกว่าหลายๆตัวเดิมของเขาเลยแหละอันนี้คือหรูหรานะครับแล้วก็ตัวจอเนี่ย สวยงามขึ้นคมชัดแล้วก็ใหญ่ขึ้นนิดนึงแต่ว่าดูจาก มิติแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากมีเจ็ดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นมีแปดที่พัฒนามาในเรื่องของ น่าจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็ ตัว Activity เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายที่มีหลากหลายขึ้นนะครับแล้วก็จอที่มันชัดขึ้นนะครับ ในตัวของเขาเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องฮาร์ดแวร์อย่างเดียวก่อนเนาะ เอ่อ ตัว body นะครับแล้วก็ตัวสายก็สามารถเปลี่ยนได้ นะครับกดเข้าไปนี่แบบนี้ นะครับก็จะออกมาละ สายเนี่ยไปใช้กับพวกมี่เดิมไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าของเขาถูกออกแบบมาเฉพาะกดนะครับแล้วก็เลื่อนออกมาอย่างนี้ นะครับ คือผมเห็นในตัวรีวิวนะที่ไปดูในงานเปิดตัวนะครับเขาจะมีตัวที่ติดกับรองเท้าด้วยนะครับก็ดูดีน่าใช้เหมือนกัน นะครับอันนี้คือเข้ามาแล้ว sync เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องโหลดแอปควบคู่กับตัวแบรนด์นี้ไปด้วยนะครับ ผมเลือกเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆคราวนี้เรามาดูที่ตัวที่เคยออกกำลังไปแล้วดีกว่าสถิติของผม นะครับอันนี้ก็คือเป็นสถิติคร่าวๆปัดเลื่อนลงนะครับดูข้อมูลปัดสไลด์จากซ้ายไปขวาก็คือ back กลับมานะครับนี่เข้าเมนู สไลด์นี้ก็ back สไลด์ขวาก็เป็นดูข้อมูลต่างๆนะครับเลื่อนขึ้นนะครับ Workout มีอะไรบ้างเราสามารถกดเข้าไปนี่เห็นไหมมีวิ่งมีเดินนะครับมีออกกำลังกายฟรีสไตล์เดินจักรยานนะครับ เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็อื่นๆสามารถไปเลือกได้นะครับ เลือกได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ถัดมา ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับมี running มันจะมีโหมดที่เป็นตัวที่ strap ที่ติดกับ เอ่อไอ้ที่หนีบๆอะ ที่ติดที่เชือกรองเท้านะก็ไปซื้อเพิ่มเอา นะครับอันเนี้ยก็มาเลือกได้นะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้ออกกำลังกายนะครับก็สามารถวัด heart rate ได้นะครับแล้วก็วัดเอ่อออกซิเจนในเลือดได้แล้วก็วิเคราะห์การนอนแล้วก็มันจะบอกข้อมูลความเครียดของเราด้วยดูอุณหภูมิได้ นะครับพยากรณ์อากาศนะครับตั้งนาฬิกาปลุกได้เอออันนี้ตั้งนาฬิกาปลุกที่ตัวได้ นะครับสามารถเลือกตั้งได้ สามารถปรับเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะปลุกตอนเช้านะครับ ข้ามไป แล้วก็ตั้งค่าต่างๆของเครื่อง เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันวัด heart rate ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัด heart rate ดู ว่ามันวัดได้ไหม เป็นยังไงนะครับ เซ็นเซอร์ของ Mi Band แปด เนี่ยก็ทำงานค่อนข้างเร็วนะครับทำงานค่อนข้างเร็ว อันนี้ขึ้นมาละนะครับ อันนี้คือ heart rate ปัจจุบัน ก็วัดขึ้นมาได้ละนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ back กลับมาได้ เราลองมาดูออกซิเจนในเลือดบ้างนะครับ ก็กดเข้าเมนูแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ เขาก็จะให้เราวางสายให้นิ่งๆนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราอยู่นิ่งๆนะครับ ก็เป็นคล้ายๆที่หนีบนิ้วครับ ก็ใกล้เคียงนะ เท่าที่ผมลองวัดดูแล้วนะครับ ก็ใกล้เคียงกับที่ตัววัดออกซิเจนในเลือดของเรานะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ในเหตุหรือในยามฉุกเฉิน หรือว่าเราต้องการวิเคราะห์ตัวของเราในแต่ละวันนะครับ อันนี้อาจจะช้านิดนึง แต่ปกติมันก็จะขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวรอดูมันสักนิดนึงนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ พอดีผมวางไม่ตรงตำแหน่ง ก็ขยับเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วเขาก็บอกให้เราอยู่นิ่งๆนะ เราก็รอเขา กราฟิกเห็นไหมครับ รายละเอียดเขาให้มาค่อนข้างดีเลยนะ ตรงที่เป็นแบบมีฟุ้งๆข้างๆ ที่เป็นหยดสีแดงๆเนี่ยนะครับ รายละเอียดค่อนข้างดีเลย ก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับ จะวัดได้ไหมอ่าโอเค ได้แล้วนะครับ เหมือนมันแปลกๆนะครับ นี่น่าจะต้องไปกินน้ำเพิ่มแล้ว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง น้อยไปนะครับ ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ ผมอยากให้ดูตรง body ตรงนี้มากกว่า ก็คือมันมันสวยหรูดูดีมากกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ แล้วก็น่าใช้ตัวเซ็นเซอร์ข้างหลังก็ดูดีนะครับ มีโลโก้ Xiaomi อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ที่ชาร์จก็ดีนะครับ สายก็สวยนะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ ปัจจุบันก็น่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ยังไงแล้ววันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชม Channel SUPERMAY THAILAND dot com อ่าขออภัยด้วยนะครับ Channel SUPERMAY THAILAND ด้วยนะครับ ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ